ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับเนาะ แต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรครับ มาฝากต้อนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เฮาอยู่กันหม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับพี่น้องครับ นี่ พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นพื้นที่นาทามนะครับ ที่อยู่ลุ่มแม่น้ำซีเนาะครับเนาะ เป็นลักษณะของนาตม พื้นที่ทั้งเบิดตอนนี้ครับ 20 ไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นปีแรกของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ในการลงมือเฮ็ดนาปรังอย่างจริงจังนะครับ สำหรับปีนี้เป็นปีแรก กะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ กะเฮ็ดไปนำครับ เรียนรู้ไปนำเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรียนรู้ไปนำกันเด้อครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่ผู้ข้าหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ สิได้นำเสนอสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนวิธีการนะครับ ในการเฮ็ดนาปรังนะครับ เพิ่มเติมกันเข้ามาเนาะ อย่างที่ผมเรียนให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับทราบว่าเฮ็ดไปนำนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปนำเนาะ และนอกจากนั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เรียนรู้ไปนำกัน ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮาสิได้มาเว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนวิธีการอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ 2 มื้อก่อนนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ มาสูบน้ำ เพื่อสิทำการฮวดน้ำนะครับ ให้กับข้าวนะครับ เนื่องจากว่าก่อนปีใหม่ที่ผ่านมา 2 สัปดาห์นะครับ บวกกับช่วงนี้นะครับ หลังปีใหม่มาเนาะครับ ตลอดสัปดาห์เลย ผลปรากฏว่าตอนนี้ บุ้ย อากาศหนาวคักครับพี่น้องครับ อุณหภูมิลดลงเนาะ ประมาณ 10 11 12 13 องศานะครับเนาะ เพิ่งอุ่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้พื้นนา เฮ็ดให้ไฮ่นานะครับ แห้งเนาะ รวมไปจนถึงนะครับ ก็เฮ็ดให้ต้นข้าวนะครับ ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ บ่สามารถสิเจริญเติบโตได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นข้าวที่เพิ่งงอกใหม่เกิดใหม่เนาะนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้พื้นของไฮ่นานะครับ นี่ครับ แตกเขิบ หรือว่าแตกเหิบเป็นขี้ตะโลกแล้วครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดังนั้นวิธีการนะครับ ก็ต้องซ่อยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ สำหรับต้นข้าวเนาะ ซึ่งผมก็ได้ทำการฮวดน้ำไปแล้วรอบแรกนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วการฮวดน้ำนั่นนะครับ ส่วนหลายนี่เพิ่นก็ฮวดเทื่อเดียวเนาะ แต่ว่าเมื่อสภาพอากาศเป็นจั่งซี้นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับ ในการฮวดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ครับ หลังจากที่ได้ทำการสูบน้ำจากกุดใหญ่นะครับ หนองน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้าน ขึ้นมาทางคลองน้ำ ขึ้นมาทางฮ่องเหมียงนะครับ เพื่อสิเป่งใส่ไฮ่นานี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้น้ำเต็มไปเบิดเลยครับ แต่ละไฮ่นานะครับ ในพื้นที่ 20 ไร่ น้ำท่วมต้นข้าวเป็นบางส่วนนะครับ ตอนนี้ครับ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ แค่ผากๆ อยู่เนาะครับตอนนี้ ซึ่งกะแซ่ต้นข้าวและกะแซ่เมล็ดข้าวนะครับ ที่กำลังงอกเนาะครับเนาะ ได้ 2 คืนแล้วนะครับ บัดนี้ก็เลยสิเป่งน้ำ แล้วก็ปล่อยน้ำลงกุดพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิให้ไฮ่นามันแห้งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายบางส่วนนะครับ เพิ่นก็มีความสงสัยว่า เอ้า หนุ่มขวัญชัย หลังจากที่ฮวดน้ำในรอบที่ 2 ครั้งที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นหยังต้องปล่อยน้ำถิ่ม เป็นหยังต้องเป่งน้ำถิ่ม เป็นหยังต้องปล่อยน้ำถิ่มเนาะ คือจั่งบ่อัดน้ำอัดในแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคำตอบของปัญหานะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้ถามกันมานะครับ ว่าคือจั่งบ่อัดน้ำอัดในไว้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ต้นข้าวก็สูงพอสมควรเนาะ เหตุผลข้อที่ 1 สำหรับข้อนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็คือว่าอากาศหนาวครับ อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิลดลงเนาะ ในการที่เฮาสิหว่านปุ๋ยเนี่ยก็คงสิบ่เหมาะนะครับ ในช่วงอากาศที่หนาวนี่นะครับ ต้นข้าวก็สิชะงักการเจริญเติบโตนะครับเนาะ การดูดซึมปุ๋ยหรือว่าดูดซึมอาหารของรากข้าวนะครับ ก็บ่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนาะ ดังนั้นช่วงนี้เฮาก็เลยต้องงดไว้ก่อนนะครับ สำหรับการหว่านปุ๋ยนะครับ เหตุผลประการที่ 2 นะครับ ที่จำเป็นต้องเป่งน้ำและก็ปล่อยน้ำถิ่มนะครับ เนื่องจากว่าในพื้นที่บางส่วนนะครับ ที่ต้นข้าวบ่เกิดเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่มันว่างเนาะ นี่ในพื้นที่บางส่วน ผู้ข้าหนุ่มขวัญชัยก็เลยได้ทำการหว่านสามครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่เห็นบ่ในเม็ดข้าวเนาะ ได้ทำการหว่านสามไว้นะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้นะครับ มันงอกขึ้นมานะครับ ในระดับหนึ่งแล้วนี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ เห็นชัดบ่นี่ครับ นี่ ต้นข้าวงอกขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาแช่น้ำอยู่แบบนี้ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ ถ้าสมมุติว่าเขาแช่น้ำอยู่แบบนี้นะครับ เขาก็บ่สามารถสิเกิดขึ้นมาได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่เห็นบ่ เต็มมึงตึงอยู่นี่ครับ นี่ พร้อมในการสิงอก ในการสิเจริญเติบโตนะครับ ให้ทันกับรุ่นพี่นี่เนาะ ครับ รุ่นก่อนที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ที่หว่านสามเนาะ คันปล่อยเขาแช่น้ำอยู่แบบนี้นะครับ เขาก็บ่สามารถสิเจริญเติบโตได้ครับ และเขาก็สิเน่า ก็สิตายไปในที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าบ่สามารถสิหายใจได้เนาะครับเนาะ นี่คือเหตุผลนะครับของการที่เฮาสิเป่งน้ำออก แล้วก็ปล่อยน้ำถิ่มเนาะครับพี่น้องครับ เอาครับ ในการเป่งน้ำหรือว่าปล่อยน้ำถิ่มมีขั้นตอนวิธีการต่างๆจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งขั้นตอนวิธีการนะครับ ในการที่สิเป่งน้ำหรือว่าปล่อยน้ำถิ่มเนาะ อันนี้ก็คือให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นนะครับ แต่ละไฮ่นาของเฮา แต่ละแก่ไฮ่นาของเฮาเนาะ มีการบริหารจัดการน้ำนะครับ เวลาเฮาเป่งน้ำหรือว่าปล่อยน้ำนะครับ เฮาสิปล่อยลงทางคลองน้ำหรือว่าฮ่องเหมียงตรงนี้ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อสิลงกุดไปเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นนี่ครับ เฮามาเบิ่งนะครับ แต่ละมุมของไฮ่นานี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ ท่อ PVC ได้วางท่อจากนี่ครับ มุมทางนี้ เพื่อสิลอดคันแทนามานะครับ เห็นบ่ครับ มาสู่ฮ่องเหมียงเนาะ นี่ครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิปล่อยน้ำออกมานะครับ เอาบาดนี้ครับ เฮาสิมาเปิดน้ำนะครับ จากไฮ่นาไฮ่นี่ครับ พี่น้องครับ นี่ไฮ่นาไฮ่นี่เนาะ ลงสู่คลองน้ำ ลงสู่ฮ่องเหมียง ลงสู่กุดต่อไป เอาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ บาดนี้แต่ละไฮ่นาเนาะ อยู่มุมไฮ่นานี่ ก็สิได้ทำการวางท่อที่ผมเว้าจาไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ท่อแต่ละท่อก็มีจุกแบบนี้ครับ หลังจากนั้นวิธีการก็คือเฮาเปิดจุกออกครับนี่ พ่อแม่พี่น้องครับนี่ เปิดจุกออกนะครับ ครับ นี่คือหลักการบริหารจัดการน้ำนะครับ ของพื้นที่หม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ เอานะครับ เอา ถืกตมแหน่จักหน่อยครับ มาเล่นตมนำกันครับพี่น้องครับ นี่อากาศหนาวๆเนาะ นี่ครับ เปิดออกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เปิดออกเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ นั่นไปแล้วครับ สำหรับตอนนี้เนาะ นั่นครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งกันชัดๆครับ ซึ่งตอนนี้น้ำก็ทยอยไหลลงสู่คลองน้ำนะครับ ลงสู่ฮ่องเหมียงครับ ตอนนี้เนาะ พี้ทะลุมาพี้ครับ นี่ น้ำขุ่นๆ หลังจากนั้นก็สิลงพี้ต่อไปครับพี่น้องครับ เอาไปเปิดอีกไฮ่ต่อไปครับพี่น้องครับ ทางพุ้นครับ บาดที่นี่ เอาครับพี่น้องครับ เฮามาเปิดไฮ่ทางนี้ครับ อยู่ใกล้กุดที่สุดเนาะครับ พี่น้องครับนี่ เอามาลุยกันเลยครับ ในการเปิดเนาะ เปิดประตูน้ำนะครับ เพื่อสิให้น้ำไหลออกเนาะพี่น้องครับนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เอาออกง่ายอยู่ อึ๊บ โอ้ ครับ เอา โอ้ นี่ครับ นี่ เอาเรียบร้อยแล้วครับ บาดที่นี่ เอาบาดนี้ นี่ครับ น้ำก็สิลงทางนี้ครับ พี่น้องครับ บาดนี้ หลังจากนั้นเฮาไปปล่อยน้ำลงกุดเลยครับ พี่น้องครับ นี่ประตูน้ำ เพื่อสิลงกุดเนาะครับ นี่ โอ้ น้ำใสๆนี่ ลงเล่นน้ำกันเลยครับ โอ้ย หนาวปานหยังครับ พี่น้องครับ บาดที่นี่เนาะ เอาสิทำการเปิดเลยครับ บาดนี้ โอ้ พี่น้องครับ น้ำเย็นปานหยังเนาะ อู้ เอาได้แล้วครับ พี่น้องครับ โอ้ นี่ คนนี่เรียบร้อยแล้วครับ เอาดึกขึ้นไป บาดที่นี่ เอาครับ หลังจากที่เฮาเปิดประตูน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำสิลงกุดทางนี้เนาะ บุ้ย เสียงดังจากๆ อยู่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ นั่นเห็นบ่ครับ บาดที่นี่ คักปานหยังนี่ นี่ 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 โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ มาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็สิลงกุด ลงหนองสาธารณะต่อไปครับ หนองกุดใหญ่เนาะครับพี่น้องครับ นี่ ส่วนหลังจากที่เป่งแล้วสิเป็นจั่งใดครับ เฮาจั่งมาเบิ่งกันอีกครับพี่น้องครับ 3-4 ชั่วโมงผ่านไปครับพี่น้องครับ นี่ หลังจากที่เฮาทำการเป่งน้ำนะครับ ในพื้นที่หลังจากที่เฮาฮวดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับ บาดที่นี่หลังจากที่น้ำบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาไปเบิ่งกันนะครับว่าผลเป็นจั่งใดแน่นะครับ ครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้เนาะ ประมาณ 5 โมงนะครับ เกือบสิ 6 โมงแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาทำการเป่งน้ำนะครับ หรือว่าปล่อยน้ำออกไปแล้วเนาะครับ ลงไปทางคลองน้ำนี่เนาะ ผลปรากฏว่าครับ นี่ครับ ไฮ่นานี่ครับ เป็นไฮ่แรกที่เฮาเป่งออก ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณ 80% ครับ แต่ว่ามีบางส่วนนะครับ ที่อยู่ลุ่มแหน่จักหน่อยครับ พี่น้องครับ นี่กำลังสิไหลมาโฮมมาร่วมกันเนาะ เพื่อสิลงคลองต่อไปนะครับ ส่วนทางเนินๆ ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ โอ้ นะครับ ออกไปเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ ไฮ่นี่ เริ่มแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้เริ่มสิแห้งแล้วเนาะครับ ส่วนไฮ่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ได้ประมาณ 50% ครับ ได้ประมาณ 50% เนาะ นี่ครับ เฮามาเบิ่งกันนะครับ หม่องเป่งน้ำเนาะ นี่ครับ น้ำยังไหลอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ นี่ไหลจอกๆ แจกๆ อยู่ครับนี่ ก็สิไหลเบิดคืนครับพี่น้องครับนี่ ยามมื้อเช้ามาก็คงสิลดเบิดนะครับ ก็คงสิเห็นพื้นนานะครับ ก็คงสิเห็นพื้นดินนะครับ เห็นต้นข้าวเนาะ คงสิบ่ได้เห็นน้ำแบบนี้ครับ พี่น้องครับ เอา ตอนนี้เฮาไปเบิ่งต่อไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับ อยากสิให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆ นะครับ ว่าหลังจากที่ได้ทำการสูบน้ำใส่ในพื้นที่นาหม่องนี้นะครับ อย่างที่ผมได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันแล้วนะครับ เป็นเวลา 2 วัน 2 คืนเนาะ หลังจากที่เป่งน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลดีก็เกิดขึ้นกับต้นข้าวนะครับ ที่จมน้ำอยู่นี่เนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยากสิโฟกัสให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เห็นกันนะครับ สำหรับข้าวนะครับที่เพิ่งหว่านสามนะครับเนาะ นี่ต้นข้าวเพิ่งงอกออกมาใหม่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ซึ่งปกติแล้ว 2 มื้อ 2 คืนที่ผ่านมาเนี่ยจมน้ำเลยครับนี่ครับ สำหรับต้นข้าวต้นน้อยๆ นี่เนาะครับเนาะ เพิ่งงอกออกใหม่จากเมล็ดนะครับ บางส่วนก็บ่ทันได้งอกออกจากเมล็ดนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บางส่วนก็พะเยาะพะแยะนะครับ เอาแต่ขึ้นมาเนาะ ปกติน้ำสิท่วมต้นข้าวนี่ทั้งเบิดเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าหลังจากที่เป่งออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงสิเฮ็ดให้ต้นข้าวที่เพิ่งงอกใหม่นี่ครับ ก็คงสิเจริญเติบโตนะครับ ส่ำเอื้อยอ้ายหมู่ที่เกิดก่อนเนาะครับเนาะนี่ ครับ หม่องนี้ครับ เห็นได้ชัดนี่ครับพี่น้องครับ นี่คือต้นข้าวรุ่นแรกเนาะครับ นี่ใหญ่เติบแล้วนะครับ ส่วนนี่ครับรุ่นที่สองนะครับ นี่เพิ่งทำการหว่านสามนะครับ พี่น้องครับนี่ บุ้ย นี่เห็นบ่ครับนี่ กำลังแตกออกจากเมล็ดเนาะครับเนาะ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ครับ ตอนนี้กำลังตามกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่เห็นได้ชัดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ พุ้นน่ะ สั้นสังหลางอยู่ครับ คันสิบ่ซอยก็จักจั่งใดนะครับเนาะ คันสิปล่อยให้น้ำท่วมก็เสียดายครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันมีบางส่วนที่มันว่างเนาะ บางส่วนที่มันเกิดบ่ดีปานใดนะครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ บุ้ย นี่ครับ เห็นได้ชัดแล้วครับ พี่น้องครับนี่ นะครับ นี่ จึงเป็นที่ไปที่มาว่าต้องเป่งน้ำออกก่อนเนาะพี่น้องครับ ท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงนกหนูปูปีก ได้ยินเสียงเขียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงเขียดจะนาเนาะ คิดฮอดบรรยากาศต่างๆ นะครับ ก็เลยเอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ บ่ว่าสิอยู่ต่างจังหวัดแน่ อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยแน่ อยู่ต่างประเทศแน่นะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับ อยากสิเห็นบรรยากาศท่งนาบ้านเฮาตอนแลงๆ แบบนี้นะครับเนาะ เอาจั่งใดก็ฝากเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแหน่เด้อนะครับ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ก็สิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้นะครับ สิไปเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในเนาะ และก็สิเป่งให้มันบกต่อไปนะครับเนาะ เอา สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อุ้ย บรรยากาศดีคักครับพี่น้องครับ